โอ้ย ตกอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ ใกล้จะถึงเวลาไปทำการแสดงนะครับ ฝนทำการตกอีกแล้วนะครับ พี่น้องเอ๋ยนะ วันนี้ก็เป็นวันที่พวกเราเนาะจะได้ขึ้นไปกรีดยางนะครับ อยู่ที่ไร่ภูกระปาด แล้วก็ไร่ภูหลวงนะครับ โอ้ย ฮะ ไม่ได้ตังค์แล้วนะครับ พี่น้องเอ๋ย ไม่เป็นไรนะครับเนาะ มันช่วงฤดูฝนเนาะ ทุกท่านเนาะก็ต้องทำใจนะครับ เราก็ถือโอกาสเนาะ ได้พักผ่อนนะครับ ฝนดี ฝนดีนะครับ เมื่อเช้านี้ก็ลงไปไถฮุดนานะครับ รอบที่ 2 นะฮะ เสร็จไปสองแปลงนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็อยากให้มันตกแรงๆ อยู่นะครับ พี่น้องเนาะ เพราะว่าถ้าตกแรงๆ นี่ พวกเราเนาะจะได้น้ำนะ น้ำเต็มสระนะครับ ถ้าน้ำเต็มสระนี่ โอ้ย ทำนาสบายครับพี่น้องนะ ไม่ต้องกลัวมันแห้งนะครับ อ้าว สืบเนื่องจากคลิปที่ผ่านมานะครับ FC <laughs> ก็เห็นอยู่ที่ FC คอมเมนต์มาเนาะ ว่าพูดเหมือนคนเมานะครับ <laughs> พูดเหมือนคนเมาเลยนะครับ ก็ไม่ได้เมานะครับพี่น้องเนาะ มันเป็นเอกลักษณ์นะครับ ผมเป็นน้ำเสียงเป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่าน ก็อย่างว่าเนาะ ผมก็เข้าไปดูคลิปตัวเองนะ ก่อนที่จะลงนะครับ ก่อนที่จะอัปเดตนะครับ พี่น้อง ไม่ใช่อัปเดตนะ อัปโหลดนะ โอ้ เหมือนคนเมาที่อย่างที่พี่น้อง FC พูดนะครับ <laughs> เอ้า แต่ไม่เป็นไรนะครับเนาะ ฝนตกครับ FC เอ๋ย โอ้ย นะ มีแต่ถ่ายคลิปนะครับ แบบนี้นะ ให้พี่น้องทางบ้านนะ บ่นให้พี่น้องทางบ้านได้ฟังนะครับ นะ ผมก็รู้สึกเบื่อยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> เนาะ เบื่อนะครับ FC กับการทำคลิปนะครับ แบบนี้นะครับ พี่น้อง ใจผมนะอยากจะ ออกไปข้างนอกนะครับ ไปตระเวนถ่ายคลิปตรงนั้นตรงนี้นะครับ อย่างเหมือนช่องอื่นๆ เขานะครับ แต่ก็ยังว่าเนาะ ผมมีเหตุผลของผมนะครับ สาเหตุทำไมผมถึงไม่ไปถ่ายทำที่อื่นนะครับ ทำคลิปก็อยู่กับครอบครัวนะครับ ทำคลิปบ้านๆ นะ ภารกิจของเราในแต่ละวันนะ ก็มันยังไงล่ะนะ FC นะ ไปทำคอนเทนต์อื่นนี่มันก็ได้อยู่นะครับทุกท่านนะ ผมก็เรียนพี่น้อง FC หลายๆ คลิปแล้วแหละนะครับ ว่าทำไมนะผมถึงไม่ไปถ่ายคลิปตรงนั้นตรงนี้นะฮะ นะ ผมไปได้นะครับ นะ ไปแล้วเนาะ ผมก็ต้องทิ้งทางนี้นะครับพี่น้อง เพราะว่าทางนี้งานผมก็ล้นมือนะครับ นะ FC ทุกท่านเนาะ ทั้งไร่ทั้งสวนทั้งนานะ ทั้งรับจ้างนะ ผมรับงานเพิ่มนะฮะ ในปีนี้นะ รับงานเพิ่มอีกนะครับ งานกรีดยาง 700 ต้นนะครับ ทุกท่านเนาะ ผมกรีดยางทุกวันเลย ไม่มีวันพักนอกจากฝนตกนะครับ ถึงจะได้พักเนาะ นี่ ผมก็เลือกทำงานที่มันมั่นคงนะครับ ถาวรนะฮะ <coughs> อ่ะ พูดไปก็ไม่จบไม่สิ้นนะ FC โอ้ มันตกไปทางด้านภูหลวงแล้วนู่น ไร่ของผม ภูกระปาด ไม่ตกแล้ว หรือว่ามันจะมาอีกรอบที่สองนะครับ นี่ โอ้ กระสอบผมที่ล้างก็ยังไม่ได้เก็บเลยนะครับ ต้นลำไยผมก็แล้วนะฮะ นี่ เป็นลูกแล้วนะครับพี่น้อง แต่มันไม่ดกเท่าไหร่นะครับ นี่ อ่ะ มาดูหน้าบ้านนะครับ เอ้า หน้ายางไม่เปียกนี่นะครับ หน้ายาง สวนยางย่าหนิงนี่นะ สวนยางย่าหนิง หน้ายางไม่เปียกนะนี่ หรือว่าเราจะได้ไปกรีดนะครับ โอ้ บางต้นมันก็เปียกอยู่เนาะ อ่ะ มาอีกแล้ว เสียงฝนมาอีกแล้วครับพี่น้อง ลำบากเนาะ กรีดยางนี่ก็กว่าจะได้นะครับ นี่ ผิดแผนเลยนะครับ FC ไม่เป็นไปตามแผนนะครับ หลังจากที่ผมนะฮะ เขามาเทเนาะ เขามาเทปูนนะฮะ ที่เหลือจากบ้านสวนนะฮะ มาเทตรงนี้นะฮะ แล้วมันทำให้ตรงนี้สูงนะครับ แล้วทีนี้นี่ น้ำนะฮะ น้ำมันไหลข้ามไม่ได้นะฮะ ไหลข้ามปูนตรงนี้ไม่ได้นะ มันก็เต็ม น้ำเต็มไปหมดเลยนะ ตรงนี้เนาะ โอ้ ผิดแผนเลย นะ แต่ก่อนนี่ฝนตกมานี่ มันจะไหลข้ามมาเลยนะครับ ไหลลงไปที่นาของผมเนาะ โอ้ เทก็ดีเหมือนกันนะครับ FC มันจะได้ไม่เป็นโคลน ก็ไม่รู้ว่ามันจะ <laughs> อยู่ได้นานแค่ไหนนะครับ โอ้ ถ้ามีสั่งมาอีกเนาะ เป็นคิวนี่ 2 คิวเนาะทุกท่านเนาะ 2 คิวนี่ถึงนู่นเลยนะฮะ รถเข้าออกจะได้สบายนะครับพี่น้อง มาถึงนี่เลยนะครับ นี่ เทเข้าไปตรงนี้เนาะทุกท่านเนาะ นี่ตรงที่ไม่ได้เทก็เห็นไหม น้ำขัง เป็นหลุมเป็นบ่อ รถเข้าที่บ้านลำบากนะครับ นี่ก็ว่าจะตัดออกอยู่เนาะ มันเป็นกิ่งยางของเขานะฮะ อันนี้ก็อาศัยทางเขาเข้าเนาะ <laughs> อ้าว ประมาณนี้ครับทุกท่านเนาะ เดี๋ยววันหลังเนาะ เดี๋ยวผมจะไปอัปเดตบ้านสวนให้พี่น้องทางบ้านได้ชมกันนะครับ ในราคา 140,000 บาทนะครับ โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ